สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภิสรา สวนเศรษฐ์ มัคคุเทศก์กศน.อำเภอสามงาม รหัส 27302 ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยววัดใหม่ปลายห้วยค่ะ และนี่ก็คือโบสถ์ของวัดใหม่ปลายห้วยนะคะ ซึ่งล้อมรอบด้วยกลีบดอกบัวค่ะ รูปปั้นจำลองนรก มีผีเปรต สัตว์นรกในห้วงกรรม และรูปปั้นการถูกลงโทษ ทรมานของผู้ที่กระทำความผิด ถ่ายทอดศิลปะปั้นปูนที่อยู่ในลานคติธรรมของวัดใหม่ปลายห้วย จุดนี้จะเป็นจุดให้อาหารปลาของทางวัดนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถมาให้อาหารปลาได้ มีปลาหลากหลายพันธุ์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยค่ะ นี่คือพระศิวลี ชาวบ้านที่นี่มักจะมาขอโชคขอลาภกับท่าน สถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดใหม่ปลายห้วย วิหารหลวงพ่อตะเคียนแก้ว มีหลวงพ่อตะเคียนแก้วประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมความงดงาม และมาทำบุญที่วัดใหม่ปลายห้วยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ